มหัศจรรย์
เย้
ข้าต้องไปจากที่นี่แล้วล่ะ เฮ้เฮ้เฮ้จะไปไหนล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เรารู้จักกันดีเคยทำงานด้วยกัน ไปอยู่ไหนมา ทุกคนนึกว่าเจ้าตายไปแล้ว ไม่เจอกันนานมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะเลย ข้าเสียค้อนคู่ใจ ไปเมื่อวานนี้เองเรื่องใหม่สดๆเลย โลกิโลโลกิยังไม่ตาย เชื่อไหมล่ะเขาอยู่บนนั้นเฮ้โลกิดูซินี่ใคร
พอเลย พวกเจ้ามันต้องอยู่ใต้อานัตข้า ข้าน่ะเทพนะ เจ้าสัตว์ปัญญาด้อย ข้าจะไม่ยอมถูกซ้อมโดยเดรัจ
เทพกระจอก